ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าอาโปสัญจรนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณชนิพาเรามาที่สวนของคุณป้าช่วยนะคะ
อ่า จ้ะ
จ้า
สวนนี้ปลูกทุเรียนใช่ไหมคะป้าช่วย
ใช่
เออ
ปลูกพันธุ์อะไรคะ
จ้า หมอนทองกับหลงลับแลจ้ะ
อืม
ค่ะในพื้นที่กี่ไร่คะ
สามไร่
สามไร่
สามไร่ปลูกเยอะเลยคุณแอน
ค่ะ
อ่านอกจากทุเรียนยังมี
ค่ะ ค่ะ
มะม่วงด้วยนะป้า
จ้ามีมะม่วงแล้ว
จ้า
มะยงชิด
ก็มีมะยงชิด
ค่ะ
มีเห็นอ้อยด้วย
เอามีอ้อยด้วยเหรอคะป้า
<laughs> มีอันนี้ปลูกไว้
โอ้โ
ปลูกหลากหลาย
ดู
หหลากหลายเหมือน
เลย
เออ
เกษตรผสมผสานเนาะ
อ่า ใช่
จ้า
แสดงว่าเป็นคนอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างที่บอกนะคะ
อืม ใช่ ดูดูเจ้าของก็รู้
ดูดูเจ้าของก่อนว่า
ดูเจ้าของ
อนุรักษ์หรือไม่อนุรักษ์นะคะ
หน้าโบราณ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าคือคุณป้าช่วยเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาโปครบสูตรเลยเหมือนกัน
อืม
จ้า
เราก็ต้องมีการติดตามดูแลป้าช่วย คืออย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยทุเรียนเป็นยังไงนะคะ คุณชนทิพาค่ะค่ะ
คืออย่างนี้คุณแอนจ๋าคืออย่างนี้ ของป้าช่วยเนี่ยจะเน้นในเรื่องของคุณภาพเนาะป้า
ค่ะ คุณภาพค่ะ
จ้า
จะไม่สรรหาเคมีจะเอามาเท่าที่จำเป็น
ใช่ ค่ะ
อ่าดูเจ้าของก็รู้อย่างที่คุยกันสวนที่นี่เป็นส
ค่ะ
<laughs>
วนคุณภาพนะคะพี่น้องทุเรียนเนี่ยห้าปีนะป้า
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะห้าปี
แต่ป้ากับลุงเหลิมเนี่ยก็ฟูมฟักมาโดยตลอดเนาะ
เข้าห้าปี
ค่ะ
จ้า
เอ่อลองผิดลองถูกมาโดยตลอดจนประสบความสำเร็จอย่างที่พี่น้องเห็นว่ามันงามนะคะ
ใช่ อย่างที่บอก มันงามนะคะ อย่างที่บอกใช่
อ่าทีนี้อยากจะดูผลงานทุเรียนว่าติดผลแล้วเป็นยังไงแต่ตอนนี้
ใช่เป็นยังไงติดผลแล้วเป็นยังไง ค่ะ
ยังไม่เห็นลูกแต่มีดอกแล้ว
ยังยังแต่มีดอกแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะ
แต่หลายคนทำไม่ค่อยติดช่อดอกกันนะแต่สวนนี้ติด
ไม่ติดค่ะทำยากมาก ที่บอกว่าในพื้นที่พิจิตรเนี่ยค่อนข้างที่จะติดปากแต่สวนของกล้วยนี่เป็นสวนแรกที่ติด
เออจ้ะ ใช่
อืมจ้า
นะคะใช่ไหมคะป้า
อืมค่ะ
รู้สึกภูมิใจเนาะ
ภูมิใจภูมิใจ
<laughs> ก็ภูมิใจ
ใช่ใช่ใช่ที่บอกนะมีดอกมีติดอะไรมากมายเลยคิด
ค่ะค่ะอืม อืมเราดูไหมคะว่าต้นนี้
ค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อายุห้าปีนะคะป้าอันนี้คือหมอนทอง
อันนี้คะอ่านะคะ
จริงๆอย่างที่คุยให้ฟังพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรจะเป็นพื้นที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะป้าทำยากทุเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะทำยาก
จ้า
อ่ะไม่ค่อยติดดอกติดผล
มาก ค่ะ
แต่สวนนี้นะคะลุงลุงเหลิมเนี่ยประคบประหงมเนาะโอ้โหติดดอกเต็มเลยข้างบนอ่ะคุณแอน
นี่เขาก็จะเป็น ค่ะ จะเป็นดอกอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณชนทิวาอันนี้จะเป็นอันนี้คือจะออกนะ
อ่า อืม อันนี้ก็คือมันจะ
ค่ะ
แทงยอดอ่อนออกมาการติดช่อดอกก็จะติดใต้เนี่ยตามกิ่งของทุเรียนจะเป็นอย่างนั้น
ตาม นี่นะคะ เป็นแบบนี้
พูดง่ายๆว่าเป็นพืชที่ดูแลยากนะคะป้าต้อง
ใช่
จ้า
ถึงปุ๋ยถึงยานะคะปุ๋ยถึง
ค่ะ
ใครว่าปลูกทุเรียน
ก็
ค่ะ
ง่ายไม่
อืม
จ้า
จริงถ้าไม่ดูแล
นั่น
นี
ดีๆใส่ปุ๋ยดีๆ
่ อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามฉีดยาแต่ไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
เออ
นี่เน้นตรงนี้เลยใช่ไหม
ป้าจะเน้นอย่างนี้เลย
จ้ะ
คะถ้าใครสนใจนี่อ่าเข้ามาสอบถามป้าช่วยนี่ป้าช่วยให้คำแนะนำได้เลยนะคะ
อืม
ได้จ้ะ
ให้ค่ะคำแนะนำได้เบื้องต้น
บอก ใช่เบื้อง
จ้ะ
เนาะป้าดูแลยังไงมันถึงได้
ต้น ใช่
ต้นสมบูรณ์ดีอย่างนี้นะคะอ่า
ใช่บอกเทคนิคกับทางบ้านได้เลยนะคะ
อ่าป้าช่วยเนาะเออคนคุณภาพของเราคนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นคุณภาพ ค่ะ
ทีนี้ดูช่อดอกนะเดี๋ยวทีมงานก็จะให้ดูก็มีหลายต้นนะป้าพื้นที่สามไร่นี่มีประมาณกี่ต้นใน
จ้ะ
กี่
ทุเรียน
ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณแปดสิบต้น
ต้นคะ
เยอะคุณแอนอืม
แปดสิบต้นก็มีตายบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถ้ามองก็ยังเยอะอยู่เนาะป้า
จ้ะ
ยังเยอะ
ช่วยเนาะค่ะอ่าเป็นการประชาสัมพันธ์ค่ะ
คุณแอนพาพี่น้องดูสักหน่อยแม่สวนนี่ก็จะมีอะไรบ้างนะมะม่วงเหรอ
ค่ะ อ่ามีอะไรบ้างป้าช่วย พาเดินดูสิคะ
อ่ะดูเดิน
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ชมสวน
ตัดทิ้งหมดแล้วมันไม่ดีไอ้
อ่า
อ๋อ
เพี้ยมันลง
ค่ะ
นี่ค่ะมะม่วงมะม่วงแก้วเหรอคะป้า
นี่
ม่วงแก้ว
อันนี้มะม่วงแก้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้ว
อ่าอันนี้ก็ทุเรียนทุเรียนต้นนี้เป็นไงคะกำลัง
นี่ค่ะ
ติดดอกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่า ทุเรียนดูนะคะ ใบจะสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ดี
ใบสมบูรณ์ดีนะคะ
ก็บ่งบอกถึงเจ้าของสวนนะคะ ใส่ใจลุงเหลิมเนี่ยเต็มที่เลยใช่ไหมลุงเหลิมเนี่ย
ถ้าป้าช่วยค่ะ
โอ้บอก
<laughs>
ลุงเหลิมเต็มที่ทำอยู่คนเดียว
ทั้งทั้งวันเลย ทำอยู่คนเดียวหน้าฝนหน้าฝนยังไงนะคะป้า
ทำทั้งวันทำอยู่คนเดียว
เอาดินมา
ก็หน้าฝนตอน
อืม
เอาดินมาพูน
เขายังเล็กๆอยู่อ่ะเราก็
อ่า
ค่ะ
พูน
อ่า
พูนขึ้นไปแต่อย่าฟันให้มันใกล้
พูนอืม จ้า
เพราะว่ารากมันจะอยู่บนดิน
อ๋อ
อ๋อนี่เทคนิคนี้
พอเวลาหน้าแล้งถ้าดินมันมันไม่อมน้ำเราก็
ค่ะ อืม
ค่อยๆตะกุยร่องกว้าง
ใช
อืม
ทำคันให้น้ำมันขังเข้าไว้
่
นั่นนะคะนี่คือเทคนิคในการดูแลนะคะ
นั่นนะคะ เทคนิค
ใช่
ป้า
แต่ตอนโตนี่ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่งั้น
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวฟันราก
อ๋อ นี่นี่เทคนิค
อ๋อตอนโตก็ไม่ต้องอะไรก็คือให้ถึงปุ๋ยถึง
น่า ให้
ใช
ยานะป้าเนาะ
ถึงปุ๋ยถึงยา
่
ถึงปุ๋ยถึงยาเพื่อให้ดอกมันสมบูรณ์คุณแอน
แบบนี้ก่อน ดอกสมบูรณ์นะคะ
ดอกสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวป้าก็จะมาผสมพันธุ์เกสรนะคะ ก็จะช่วยใช้ใช้แปรงเนาะเขาจะทำกันอย่างนั้น
ใช่ อืม
แล้วก็ติดผลก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนี่ก็
อืม
ไว้เวลามี
อืม
ค่ะ
มีลูกมีผลออกมาก่อนมาดู
อืม มาดูอีกทีหนึ่ง
แล้วเรามาติดตาม
อีกทีนึง
เออ
กันอีกทีนึงใช่ไหมคะป้า
จ้า
ค่ะค่ะเนาะ
ช่วยอ่าสำหรับวันนี้เรามาบอกลาท่าน
อ่า
จ้าจ้า
ผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะ
จ้าจ้า
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามป้าช่วยด้วย
อืม ค่ะ
สวนนี้อยู่จังหวัดพิจิตรอยู่ในพื้นที่ตรงไหนคะ ตรงนี้
บ้านเกาะลาว
อืม
บ้านเกาะล้าวนะคะ มาชมได้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ
แต่ในหมู่บ้านของป้าช่วยมีของป้าช่วยปลูกคนเดียว ในเกาะลาว
ใช่ มีป้าช่วยเจ้าเดียว
เจ้าเดียวป้าช่วยลุงเหลิมอืม
มานี่ถามได้เลยป้าช่วยลุงเหลิมบ้านเกาะล้าวปลูก
จ้าจ้า
อ่า
ทุเรียน
จ้ะ
จ้า
นะคะ ช่วย
อ่าขอบคุณ
จ้า
ก่อนนะคะป้าช่วยขอบคุณ
ป้าช่วยค่ะ
จ้
นะคะ
ค่ะ
า
อ่า แล้วก็เราสามคนนะคะ ลาท่านผู้ชมทางบ้านก่อนแล้วติดตามกับอาโปสัญจรว่าเราจะไป
อืม สวนไหน
สวนไหนต่อนะคะอย่าลืมนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามอาโปนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ
อืม เฟซบุ๊กอืม
ของทางอาโปได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่า
ลาพี่น้อง
ลาพี่น้องไปก่อนนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ